สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่อง YouTube บ้านนอกครับหลังจากห่างหายกัน ไปโดนเติบครับเป็นหลายเดือน เพราะช่วงนี้ผมไม่ได้ลงคลิปไม่ได้เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังเลยครับเพราะว่า ติด ภารกิจส่วนตัวเจ้าของ แล้วก็ บ่มีกระจิตกระใจสิเฮ็ดดอกครับเพราะว่างานมันหลาย งานส่วนตัวมันหลายบัดนี้ผมก็ทำการเกษตรหลังจากมาอยู่บ้านนะครับ แต่ก่อนก็เฮ็ดงานอยู่กรุงเทพหลายปี10 กว่าปีครับเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพตั้งแต่ลุยอยู่กรุงเทพนี่ หาเงินส่งลูกเรียนแล้วลูกก็จบแล้วล่ะเรียบร้อยแล้วครับ พอดีก็มี ได้กระทบกับพิษเศรษฐกิจ ช่วงโรคระบาดโควิด เลยตกงานกลับมาอยู่บ้านครับ แต่ว่าอาชีพยิ่งจริงๆผมก็คือพวก ครัวพวกกุ๊กเฮ็ดกับข้าวครับตามร้านอาหารตามโรงแรมตามภัตตาคารต่างๆ จะระหกระเหินหลายปีครับขึ้นภาคเหนือลงภาคใต้ มาในสิมาบอกพี่น้องว่าหลังจากผมไปผจญชีวิตอยู่กรุงเทพแล้ว10 กว่าปีครับ ก็ดีแน่บ่ดีแน่ครับเงินเดือนก็หลายดอกแต่ว่าภาระใช้จ่ายมันก็หลาย วันนี้ก็ ประกอบกับตกงานกลับมาอยู่บ้านก็นี่แหละครับมาเลี้ยงปลา มาขุดบ่อเลี้ยงปลาขุดเองครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่ง ไอ้ต้นกล้วยผมแต่ก่อนมันก็งามเลย วันนี้น้ำท่วมครับเมื่อกี้นี่ช่วงพายุไอ้โนรูเข้า ท่วมอยู่เป็นเดือนครับ จากต้นกล้วยเขียวๆนี่ เหลืองปั๊ด เดี๋ยวพาพี่น้องรับชมครับผมไปนำกัน นี่แหละครับบ่อปลาที่ผมขุดเอง ความยาวกันอยู่ประมาณ15 เมตรครับความยาว ของบ่อ น้ำก็สูบมาจากไหหน้าครับ เอาผักบุ้งมายังมาปล่อยผมเลี้ยงพวกปลาหมอครับปลาหมอ หมอซี่พี่ ลึกอยู่เมตร 20ถึงเมตร 50ประมาณเนี่ยประมาณเมตร 50ความลึก ข้างๆกับปลูกพวกบอนพวกเผือก อันนี้ก็เป็นบ้านของผมเองนะครับ อยู่ตรงไฮ่ตรงหน้าครับ เรือนไทยหลังน้อยๆ ขณะกับปลากล้วยผมกำลังขุดสระอีกสระหนึ่ง เลี้ยงปลาให้กันครับฟังทางนั้น อันนี้ก็เป็นสระไม้ครับสระไม้ที่ผมขุด อันนี้ก็จะเลี้ยงปลาหมอให้กัน ความกว้างอยู่ พี่น้องเห็นนี่กว้างอยู่2 เมตรเลยครับ2 เมตร 2 เมตรลึกเมตร50กว้าง2 เมตรลึกเมตร50ครับ อาศัยน้ำจากทุ่งนานี่แหละระบายเข้ามา อันนี้เพิ่งจะเสร็จประมาณอาทิตย์นึงครับตาก เอาน้ำมาหมักพักไว้ซะก่อน พักไว้ซะก่อนเดี๋ยวจังสี ให้มีตะไคร่น้ำตะไคร่ยังเกิดขึ้นยังที่เอา พวกผักตบพวกจอกพวกยังมาใส่ผักบุ้งมาใส่ครับจังสีลงปลา อันนี้ก็เป็น กล้วยครับผมมันหน้ามันถ่วม ฝั่งท่านนี้ก็ปลูกไปแล้วครับปลูกทั่วผักเง่า ปลูกเรียบร้อยแล้ว น้ำผมจะใส่แบบ ระบายเข้ามาในร่องเลยครับ ผมจะใส่ระบายน้ำแบบเข้ามาในร่องเลย เรื่องน้ำนี่บ่มีปัญหาครับ ประมาณ 3-4 เดือนจากนี้ไป เกือบฮอดสงกรานต์นะน้ำอยู่แถวหน้าผมเนี่ยมันมีห้วยมีหนองอยู่ ต้นกล้วยได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมพายุโนรู อันนี้คือโคกหนองนาครับหนองนาคล้องใส่ไก่เล็กๆลึก1 เมตร ลึก1 เมตรกว้าง1 เมตรนี่ครับ ขุดเอาใช้จอบขุด ความยาวประมาณ40 กว่าเมตร โคกหนองนาครับ ผมว่าผมจะเฮ็ดไอ้สวน ผสมผสานเลี้ยงปลา ปลูกพืชปลูกหยังไป น้ำก็พอมีครับน้ำ ใส่จอบขุด อันนี้ก็เป็น หม่องผมที่เลี้ยงปลาครับปลูกผัก พื้นที่ก็ที่พี่น้องเห็นแล้วครับ ไถไว้ ปลูกผักครับว่าที่ปลูกผักขาย สิคือว่าปลูก สำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตข่าวสารครับพี่น้อง เขาขอครับ ใกล้จะได้เกี่ยวละอีกประมาณเดือนกว่า ให้พี่น้องเบิ่งว่า ต้องใส่ปุ๋ยยังครับธรรมชาติล้วนๆลงไปในท่วมหัวลิบเลย ข้าวพันกขอขอ6ครับข้าวเหนียว สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าที่พาพี่น้องเขาไป ลุยในป่า ลุยในป่าทายในป่าในดงในภูในเขาแล้วต่อไปนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ